หนึ่งเมษายนหกสิบหกดีใจด้วยเงินเข้าบัตรคนจนงวดแรกรับคนละสามร้อยกดเงินสดได้จริงหรือฟังด่วน สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกวันที่รอคอยนะคะวันนี้ทุกท่านที่เป็นผู้ผ่านสิทธิและยืนยันตัวตนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นกลุ่มแรกนะคะที่เป็นกลุ่มผู้โชคดีนะคะได้รับเงินงวดแรกเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลสำหรับโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก็แน่นอนนะคะวันนี้คึกคักแน่นอนนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเดี๋ยวรายละเอียดตามที่พาดหัวข่าวเราไปฟังพร้อมๆกันในคลิปนี้ค่ะก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ เข้าเรื่องกันเลยนะคะวันนี้นะคะก็เป็นวันแรกนะคะเดือนแรกที่ทางกระทรวงการคลังนะคะได้มีการช่วยเหลือนะคะพ่อแม่พี่น้องกลุ่มที่ลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนสำหรับผู้ที่ยืนยันตัวตนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะก็ถือว่าเป็นกลุ่มแรกและก็รอที่จะได้รับเงินคนละสามร้อยบาทนะคะซึ่งได้รับเข้าบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะคะซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ก็แจ้งพ่อแม่พี่น้องนะคะเงินในส่วนตรงนี้สำหรับเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนั้นสามารถนำไปใช้ได้นะคะพ่อแม่พี่น้องโดยที่ยังไม่ต้องผูกพร้อมเพย์นั่นเองค่ะแต่ในส่วนของผู้ที่ต้องการผูกพร้อมเพย์นะคะก็ผูกพร้อมเพย์กันไว้นะคะเพื่อที่จะได้รับเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลเป็นเงินสดนะคะเช่นโครงการเราชนะที่ผ่านมานะคะที่ต้องใช้แบบเงินสดและสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในกลุ่มผู้ที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐและเป็นผู้พิการนะคะที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการและได้รับเบี้ยผู้พิการในทุกๆเดือนนะคะจำเป็นที่ต้องผูกพร้อมเพย์ด้วยนะคะเพื่อรับเงินผ่านบัตรประชาชนนั่นเองค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่สอบถามกันเข้ามานะคะและเข้าใจผิดนะคะว่าวันนี้นะคะคนละสามร้อยบาทนั้นสามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะจะอธิบายแบบนี้นะคะสืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้นะคะมีกระแสข่าวให้พ่อแม่พี่น้องนะคะไปกดเงินสดออกจากบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะในส่วนตรงนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านสำหรับข้อมูลของการกดเงินสดออกจากบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจากตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยนั้นนะคะเป็นการแจ้งจากทางกระทรวงการคลังให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรายเก่านะคะที่ยังมีเงินค้างอยู่ในบัตรนะคะเช่นเงินค่าไฟเงินค่าน้ำที่สามารถสะสมมาได้นะคะบางท่านยังไม่ได้กดออกมาใช้นะคะก็เตือนให้พ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่ากดเงินออกมาใช้ก่อนทิ้งบัตรนั่นเองค่ะแต่ในส่วนของบัตรใหม่รายใหม่นะคะที่จะได้เท่ากันหมดนะคะสำหรับเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคคนละสามร้อยบาทนั้นนะคะไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะคะทุกท่านใช้แทนเงินสดนะคะสามารถไปใช้ได้ซื้อของนะคะที่ร้านธงฟ้าประชารัฐนั่นเองนะคะก็มาอธิบายให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มรายใหม่ทุกท่านที่ได้รับเงินผ่านบัตรประชาชนนะคะทราบกันอีกครั้งนะคะสามารถนะคะนำไปใช้ที่ร้านธงฟ้าประชารัฐซื้อแทนเงินสดได้เท่านั้นแต่ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้และก็ไม่สามารถสะสมไปใช้ในเดือนถัดไปได้นั่นเองค่ะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านใครที่เป็นกลุ่มแรกได้รับเงินเดือนแรกนะคะก็ทยอยการไปซื้อนะคะเพราะแน่นอนวันนี้นะคะคนแน่นร้านรอกันยาวๆแน่นอนนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้นะคะก็มาอัปเดตข่าวสารให้กับพ่อแม่พี่น้องรับทราบกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะใครที่ได้รับเงินก็ขอแสดงความยินดีด้วยดีใจด้วยนะคะคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ